มาสร้างความโชคดีและรู้สึกถึงการมีของเรากันดีกว่านะคะ จะรู้สึกว่าเราโชคดีหรือว่าเรามีเมื่อเราได้รับสัมผัสหรือว่าครอบครองนะคะ คนส่วนใหญ่มักจะมองหาแต่สิ่งที่ขาดจนลืมไปมองในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะทำให้รู้สึกว่าตัวเองทำไมโชคร้ายเหลือเกินนะคะ วิธีที่จะมองหาถึงสิ่งที่เรามีแล้วก็รู้สึกถึงความโชคดีในสิ่งที่เรามีเราเป็นนะคะ ก็คือคำพูดมหัศจรรย์ที่พูดว่าขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณในการตื่นของฉันทุกๆวัน ฉันรู้สึกซาบซึ้งในการตื่นขึ้นมาของฉัน เพราะฉันรู้ว่าฉันมีคุณค่าที่จะสร้างสิ่งดีงามให้โลกใบนี้มากมายเพียงใด ขอบคุณ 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 สุขภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมของฉัน ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณสมองของฉันที่จดจำแต่สิ่งดีงามเสมอ ขอบคุณ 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 ขอบคุณความสุขของฉัน ขอบคุณ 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 ขอบคุณพ่อแม่ที่เลี้ยงดูให้ความรัก จนทำให้ฉันเติบโตมาเป็นคนที่ดีและสร้างประโยชน์ให้สังคมต่อไป คำพูดง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ทำให้เรารู้สึกถึงการมีและถึงความโชคดีที่ได้รับอยู่ตลอดเวลา